จังดีใจวันนี้ วางมุมนี้ดีกว่า มุมนี้มุมนี้ นี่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 เลย มาเลย มากินข้าวกับ Google AdSense <laughs> รอคอยมาเช้านอน คุณ Google ในที่สุดคุณก็ส่งมาถูกบ้านแล้ว เรารอคอยคุณมาหลายวันหลายเดือนแล้ว คุณมาถึงเราแล้ว เราดีใจเป็นนักหนาท่านพี่น้องโปรดทราบ เพื่อนๆที่ทำ YouTube กันนะ เป็นที่ปรารถนาของพวกเรา เราก็ต้องอดทนนะ อดทนทำไปน้องวินัย สวัสดีจ้า วินัย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้มาแล้วลูกเอ้ย Google AdSense เนี่ย กว่าจะเรียนรู้เนาะ กว่าจะได้เข้ามา วันนี้เขามาแล้วเขามาแล้ว เขาให้รหัสย่ามาแล้ว โอเค แล้วทีนี้ย่าก็ต้องทำคลิปดีๆแล้วล่ะ จะได้ให้น้องๆนะ ดูกันเป็น ขวัญหูขวัญตาเป็นกำลังใจกันเนาะ คนที่ได้แล้วก็ดีใจเนาะนะ คนที่กำลังทำก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะน้องๆจ๋า นะจ๊ะ ไลฟ์วันนี้ก็มาขอบคุณด้วยนะ น้องวินัย หลายๆคนนะคะ หลายๆคนนะย่าเป็นกำลังใจให้นะ ย่าในแต่ละครั้งนี่กว่าจะไลฟ์ได้ โอ้โหเนาะขอบคุณนะ ขอบคุณนะ สะสมเหรียญได้เท่าไหร่เหรอ40ได้ประมาณ40เหรียญได้ ได้เพิ่งได้ครึ่งทาง <laughs> ต้อง100เหรียญนะเขาถึงจะโอนมาให้ใช่ไหมก็ต้องรอกันไปนะ นะน้องของวินัยได้กี่เหรียญแล้วครับ นะกว่าจะได้แต่ละเหรียญแต่มันก็ไม่มีไม่ต้องมานั่ง เรื่องจำกัดเวลาก็ยังพอแบบทนสู้กันไป หาหนทางก็เป็นการฝึกสมองนะ เมื่อกี้ไปดูน้องชายาที่เขาไปทำ ถนนทำทางอยู่ทางสะเดาสงขลานั่นแหละนะ อยากได้40แล้วเหรอครับผม ได้20เหรอลูกอ๋อ ต้องหมั่นไปหาเพื่อนด้วยแหละย่านะ มันอยู่เรื่อยเลยแต่ตอนนี้โทรศัพท์ งอมแงมเลยนะ ใช้กันงอมแงมเลยล่ะ เครื่องหนึ่งตามอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งช็อตอีกเครื่องหนึ่ง ไลน์เข้าไปดูในไลน์เพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนนะ มันไปหาเขาบ่อยๆนะแล้วเขาก็วนกลับมาหาเรา นั่นแหละ นะยิ่งเพื่อนคนไหนที่เขากำลังเก็บเหรียญอย่างเงี้ย เราก็ไปช่วยเขาหน่อยนะ เหมือนคนไหนเก็บเวลาเขาเคยช่วยเราเราก็ช่วยเขา เนี่ยล่าสุดนี่ปวดขาปวดเอวเลยนะ มันก็เรานั่งอยู่ท่าเดียวแหละนั่ง จับแต่โทรศัพท์ <laughs> ได้ประมาณ40เหรียญได้ประมาณ40เหรียญ ก็มีน้องๆแหละเขาช่วยกันมานะบางทีเราก็ไปช่วยเขาเขาก็ช่วยเรา แต่ไอ้เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะโยนเหรียญให้เขาเนาะช่วยกันนั่นแหละย่าก็หาวิธีอยู่ เราไปช่วยเขาเขาก็ช่วยเราสลับกันไปมานะ แล้วก็มันไปดูเขาจนจบคลิปให้เขาได้จากโฆษณาบ้าง ให้เขาได้จากเวลาจากเราบ้างเงี้ยเขาก็ช่วยกลับมาเนาะ มันถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากอะนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ บางคนก็บอกเขาไม่เหนื่อยเขาสนุกถ้าคนที่แบบเขามีเวลานะมันก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนี่ยถ้าคนไม่มีเวลานี่ก็จะเหนื่อยนิดนึงต้องจัดสรรเวลาให้ดีเนาะ โอ้ อย่างยากนะมันเหนื่อยเพราะว่าต้องหลบเด็ก หลานเนี่ยส่งเสียงอยู่เรื่อยเลยนะ ส่งเสียงเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวเนี่ยแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเขามันมีเรื่องสิทธิเด็กอะนะ เรื่องสิทธิเด็กก็ต้องคอยระมัดระวังเดี๋ยวจะผิดกฎระเบียบเขา ผิดกฎระเบียบเขาเราก็จะแย่นะ เนี่ยเดี๋ยวเกิดไอ เหรียญได้เวลาได้แต่ผิดกฎระเบียบจะถูกหักอีกโอ้เสียดาย เนาะ ต้องศึกษาต้องไปฟังจากไลฟ์บ่อยๆแต่คุณวินัยเขาเก่งนะคุณวินัยเขามีแบบ นะหาวิธีไป เอาที่มันแบบ ที่น่าสนใจของคนทั่วไปอะเนาะ อย่าง short คลิป short ก็ต้องทำบ่อยๆคลิป short บางทีนะเคยสังเกตว่าถ้าไม่ใช่เพลงฮิตเพลงดัง จ่อยเลยนะเงียบ <laughs> จ่อยเลยเงียบเลย แต่ถ้าแบบว่าแต่ถ้าเป็นช็อตที่มันมีเพลงสนุกสนุกอ่ะแป๊บหนึ่งคนก็ตามกัน สนุกจริงๆก็นะ ว่ากันไป